ค่าตัว 200 ล้านจนพ่อแม่ลาออกงาน เปิดบ้านเก่า เจ ชนาธิป กว่าจะดังระดับโลก อดีตโดนปฏิเสธนับ 10 ที่ เรียกได้ว่าทำเอาชาวเน็ตลุ้นกันใหญ่เมื่อทางด้านชัญญ่า ทามาดะ ไฮโซสาวลูกครึ่งญี่ปุ่นได้โพสต์รูปภาพคู่กับนักเตะชื่อดัง เจ ชนาธิป จนทำเอาแฟนคลับแอบสงสัยในความสัมพันธ์ หลังทั้งคู่ออกมาโพสต์รูปภาพร่วมเฟรมกัน ต่อมา เจ ชนาธิป ก็ได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ เมื่อเพจคาวาซากิฟรอนตาเล่ซึ่งเป็นเพจของสโมสรคาวาซากิฟรอนตาเล่แห่งเมืองคาวาซากิจังหวัดคานางาวะประเทศญี่ปุ่น ได้โพสต์ระบุว่าสโมสรได้มีการตัดสินใจว่าชนาธิปจะเข้าร่วมคาวาซากิฟรอนตาเล่ ทางสโมสรรู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะแจ้งให้ทุกคนได้ทราบถึงการเข้าร่วมทีมของชนาธิป นักเตะซูเปอร์สตาร์ชาวไทยที่มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดในญี่ปุ่น นอกจากนี้เชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าแท้ที่จริงแล้วนั้น ครอบครัวของเจ ชนาธิปประกอบอาชีพอะไร โดยคุณแม่ของหนุ่มเจนั้นประกอบอาชีพขายขนมหวาน ซึ่งเป็นอาชีพเลี้ยงครอบครัวมากว่า 40 ปี โดยเปิดร้านชื่อว่าพรสวรรค์ชวนชิมขนมหวาน ส่วนคุณพ่อของหนุ่มเจนั้นเคยรับราชการทหารนั่นเอง กว่าจะมามีวันนี้ของเจ ชนาธิป ความฝันของพ่อผมสิ้นสุดลง เมื่อวันที่ผมติดทีมชาติไทย ชนาธิป สรงกระสินธ์หรือเจ นักฟุตบอลชื่อดังของไทยเคยพูดเอาไว้ รู้ไหมว่าชนาธิปนั้นเริ่มเล่นฟุตบอลตั้งแต่อายุ 4 ขวบ และครั้งหนึ่งเขาเคยถูกสโมสรหลายแห่งปฏิเสธ เซ็นสัญญาเป็นนักฟุตบอลอาชีพเพราะตัวเล็กเกินไป แต่วันนี้ชนาธิปกลับมีค่าตัวมากกว่า 200 ล้านบาท ไม่เพียงแต่มากที่สุดในบรรดานักเตะไทย แต่ยังมากที่สุดในบรรดานักฟุตบอลอาชีพในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่พ่อก็ตัดสินใจทุ่มเทเวลาทั้งค้นคว้าศึกษาหาวิธีการในการฝึกฟุตบอลรูปแบบต่างๆให้แก่ตัวเขา รวมไปถึงพาไปคัดตัวเป็นนักฟุตบอลตามโรงเรียนต่างๆ จนสุดท้ายชนาธิปมีโอกาสได้มาร่วมทีมเยาวชนสโมสร BEC เทโรศาสนะ โดยได้รับค่าแรงเดือนละ 10,000 บาท ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักมากขึ้นทำให้สโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรทำสัญญายืมตัวเขาจากสโมสร SCG เมืองทองยูไนเต็ดเพื่อไปเล่นในเจลีกช่วงกลางปี 2560 ปัจจุบันชนาธิปถูกสโมสรคอนซาโดเลซัปโปโรตั้งค่าตัวไว้สูงกว่า 200 ล้านบาท จนเป็นนักฟุตบอลอาชีพที่ค่าตัวแพงที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แพงกว่านิวเอเทริส ผู้รักษาประตูทีมชาติฟิลิปปินส์ที่เล่นในสโมสรคาร์ดิฟซิตี้ในพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ซึ่งมีค่าตัวอยู่ที่ 129 ล้านบาท แล้วตอนนี้ชนาธิปได้รับเงินเดือนเท่าไหร่ จากข้อมูลล่าสุด ชนาธิปรับค่าจ้างจากคอนซาโดเลซัปโปโร ตกเดือนละ 650,000 บาท หรือปีละ 7,800,000 บาทเลยทีเดียว